พวกเราอบจ.ศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมค้ำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในรายการอบจ.เพื่อคนท้องถิ่นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้น้อยหนาและฝ่ายประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนำท่านผู้ชมมาที่ห้องประชุมของโรงแรมศรีลำดวนอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษค่ะ วันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษภายใต้การนำของท่านนายกวิชิตไตรสรณกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษได้จัดให้มีโครงการฝึกอบรมในเรื่องเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมของข้าราชการพนักงานลูกจ้างในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ บรรยากาศนั้นจะเป็นไปอย่างไรและจะเข้มข้นขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมนะคะตามน้อยหนาไปเลยนะคะ
สิ่งแวดล้อม
ตามพระราชบัญญัติ ระเบียบบริหารงานบุคคลท้องถิ่น พ.ศ. 2512 มาตรา 15 กำหนดให้ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นผู้ใช้อำนาจในด้านการบริหารงานบุคคล ประกอบกับคณะกรรมการข้าราชการ องค์การบริหารจังหวัด ได้มีประกาศ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขเกี่ยวกับวินัยและการรักษาวินัย การดำเนินการทางวินัย การให้ออกจากราชการ ซึ่งเป็นกฎระเบียบของทางราชการที่บัญญัติไว้ ให้ข้าราชการ ปฏิบัติและห้ามมิให้ข้าราชการปฏิบัติ เพื่อใช้ควบคุมตนเอง ควบคุมผู้ใต้บัญชา ให้สามารถดำรงตน ในวิธีราชการได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ตามกฎระเบียบ จรรยาบรรณ ภายใต้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น อย่างรวดเร็ว โดยให้ความสำคัญกับการบริหาร ราชการแผ่นดินตามหลักธรรมาภิบาล มุ่งเน้นให้บุคลากรในสังกัดมีความรู้ความสามารถเข้าใจเกี่ยวกับกฎระเบียบจรรยาบรรณ ตลอดทั้งคุณธรรมจริยธรรม ในการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่ง ที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้สามารถดำรงตนได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ตลอดจนทั้งมีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนในท้องถิ่น ประกอบกับการดำเนินการตามโครงการนี้ มีวัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรในสังกัด มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องระเบียบวินัย สามารถนำมาตรฐานทางคุณธรรมจริยธรรม ที่หน่วยงานกำหนดขึ้นไปใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติ 2. เพื่อปลุกจิตสำนึกให้กับบุคลากรได้มีคุณธรรม จริยธรรมเข้าใจหลักธรรมของพระพุทธศาสนานำมาเป็นแนวทางประกอบกับการปฏิบัติราชการ 3. เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรในสังกัด มีจิตสำนึกค่านิยม และวัฒนธรรมเรื่องความซื่อสัตย์ มีคุณธรรมอันมั่นคง ส่งผลให้องค์กรมีความน่าเชื่อถือ ในการฝึกอบรมในครั้งนี้มีผู้เข้ารับการฝึกอบรม จำนวนทั้งสิ้น 280 คนประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษาของโรงเรียนในสังกัด องค์การบริหารจังหวัดศรีสะเกษข้าราชการ ลูกจ้างประจำ พนักงานตามภารกิจ และพนักงานจ้างทั่วไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษท่านอภิศักดิ์ แซ่จึง ได้กล่าวเปิดโครงการ คุณธรรมจริยธรรม ให้แก่บุคลากรองค์การบริหารจังหวัดศรีสะเกษประจำปี 2563 และให้โอวาทแก่ผู้เข้ารับการอบรมขอกราบเรียนเชิญครับ
วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราจัดการอบรม คุณธรรมจริยธรรมบุคลากรในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ เราก็เฝ้าถามนะครับว่าในส่วนของกิจกรรมอบรมนี่ ทำไมต้องอบรมทุกปีนะครับ เพราะหนึ่งเป็นตัวชี้วัดในการประเมิน องค์กรแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ การที่ให้บุคลากรของพวกเราทุกคนได้ตระหนักนะครับว่าการบริหารจัดการ ที่ดีนั้นมันต้องมีคุณธรรม และวันนี้นะครับจะเป็นเฉพาะในส่วนของข้าราชการพนักงานจ้างตลอดทั้งผู้บริหารสถานศึกษา ในสังกัด องค์การบริหารส่วนจังหวัด เราจะได้พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน อบจ.ศรีสะเกษมีหน่วยงาน หลายหน่วยงาน มี7กองมี1หน่วยตรวจสอบ และทราบมาว่าเขาจะให้เราเปิดกองอีก2กองนะครับ ยิ่งเราขยายมากขึ้น แต่ ภารกิจของเรา บางครั้งนะครับมันยังไม่ตอบโจทย์ในส่วนของภาระงาน เพราะอะไรครับเพราะเราตระหนักหน้าที่ในส่วนของ แต่ละกองเองแต่เราไม่ตระหนักว่าเราเป็นส่วนหนึ่งขององค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ดังนั้นนะครับอยากให้พวกเราที่อยู่ตรงนี้ ได้ ร่วมกัน เพราะอย่าลืมนะครับว่าเรา ออกไปภายนอกเขามองเราเป็นเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ เขาไม่ได้มองเราเป็น ข้าราชการสังกัด กองการศึกษา ข้าราชการสังกัดสำนักช่าง ข้าราชการสำนักคลัง ดังนั้นนะครับในการออกไปปฏิบัติหน้าที่ ด้านนอกท่านแบก ชื่อขององค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษไปด้วยกัน ทุกท่านที่อยู่ในองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษล้วนมีส่วนสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพนักงานจ้างทั่วไปแม่บ้านก็ดี เพราะวันนี้แม่บ้านไม่ได้ เชิญเข้ามาร่วมด้วยเพราะว่าเป็นจ้างเหมา แต่ทุกท่านมีส่วนสำคัญ เราอย่ามองว่า หน้าที่ของเรา หนักกว่าเขาทำไมอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีงานทำ ผมเคยเห็น เจ้าหน้าที่ในฝ่ายของผมบอกว่างานตัวเองหนักแล้วอีกฝ่ายหนึ่งทำอะไร ผมก็เลยบอกว่า ลองไปทำเหมือนเขาดูสิไปสำรวจได้ไหม ออกไปสำรวจมันช่างได้ไหม บางคนก็บอกว่า งานของฝ่ายนั้นทำอย่างไรก็ลองไปทำแผนดูสิทำเหมือนเขาได้ไหม ถ้าทำไม่ได้อย่าเพิ่งไปตำหนิเขา เพราะทุกคนมีหน้าที่แตกต่างกัน เรามองตัวเราก่อนนะครับว่า หน้าที่ที่เราทำนี้ มันดีหรือยัง เขาบอกว่า เราชอบมองหาแต่สิ่งที่ขาด แต่เราไม่มองว่าเรามีดีอะไร ดังนั้น อยากให้ข้าราชการพนักงานจ้าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษมองดูตัวเองนะครับว่า เราจะทำอย่างไรให้องค์กรเราขับเคลื่อนไปข้างหน้า เราจะเห็นนะครับว่าปัจจุบันนี้นี่งบประมาณต่างๆยิ่งช่วงนี้เงินของผู้สูงอายุกับ ในส่วนของผู้พิการไม่ได้หลายคนก็ตำหนิองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เราเองเราอยู่ตรงนี้เราก็รู้เพราะว่าเราได้เงินของอสม.มากับเรา เพราะอะไรครับ เพราะในส่วนกลางเขาเล่นในส่วนของศรีถนนชัย เอางบประมาณตัวนี้มาที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อจะเบิกยอดให้มันเพิ่ม แต่เราเองเราก็ไม่ได้ทำอะไร อ้างว่าเงิน ภาษีที่ดินเลื่อนแต่เหนือสิ่งใดเงินตัวนั้นเป็นภาระหน้าที่ของส่วนกลางที่จะให้ เหมือนกันครับ เราได้รับการถ่ายโอนถนนจากรปช.และก็ ทางหลวงชนบทแต่ปัจจุบันนี้นี่ปีแรกเราได้เงินมาปัจจุบันนี้ทางที่เราเดิน ผมออกพื้นที่นี่ได้รับการร้องเรียนตลอดนะครับว่า ทางตัวนั้นเสียหายทางตัวนี้เสียหายทางส่วนราชการของอบจ.ด้วยงบประมาณเราค่อนข้างจำกัดนะครับ มันก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงเป็นความผิดของเราเองหรือเป็นเพราะ การที่เราได้รับการถ่ายโอนภารกิจแล้ว งบประมาณเราจัดสรรไม่เพียงพอ นั่นก็คือส่วนหนึ่งนะครับ ดังนั้นในส่วนของการดำเนินกิจกรรมของแต่ละส่วนแต่ละฝ่ายนะครับ ก็อยากให้ช่วยกันนะครับ ก็อยากให้ช่วยกันเป็นภาพรวมนะครับไม่ใช่ว่าสำนักปลัดจับอบรมแล้ว ก็มีแต่สำนักปลัดนั่งด้วยกันในขณะที่กองอื่นๆว่างก็ไม่ไป การไปให้กำลังใจกันนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เราจะเห็นนะครับว่า เราไป องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ย นายกมาต้อนรับเรานะครับ แล้วหัวหน้าส่วนราชการทุกคนยืนเพียบ รับ ไปองค์การสมุทรไปองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร นายกติดภารกิจให้ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดมารับตลอดทั้งเจ้าหน้าที่หัวหน้าส่วนราชการทั้งหมดมารับ นั่นก็คือเขาให้เกียรติเรา เราเองถ้ามีหนังสือแจ้งเวียนนะครับขอความกรุณาทุกคนไปให้กำลังใจกันของคนทำงานนะครับ ไม่ใช่ว่าเปิดงานมีแต่เจ้าหน้าที่กับประธานมาเปิดหาเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่มีเลย มันก็ไม่ใช่เหตุนะครับ ผมถ้ามีเวลาเนี่ยผมจะไป ก็ฝากพวกเราทุกคนอบรม2 วันนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์โกศล ใครเคยอบรมในส่วนของโอดีครั้งแรกๆก็จะได้เจอท่าน ช่วงบ่าย เราจะมีพระคุณเจ้ามาให้ความรู้พวกเรา หลายคนก็ว่าฟังพระเทศอีกแล้วมัน เอาก็เทศก็ฟังนะครับท่านอาจจะมีแนวคิดดีๆให้กับพวกเรา พรุ่งนี้ เป็นเรื่องวินัย จะยกเคสในส่วนของวินัยที่มีปัญหาแต่ละเคสมาพูดคุยกับพวกเรานะครับว่า กรณีนี้ ฐานวินัยเป็นอย่างไร ท่านอย่าลืมนะครับว่าในส่วนวินัยก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญ ในการปฏิบัติหน้าที่ ของข้าราชการ ท้องถิ่นนะครับ ท่านนายกยังพูดคุยตลอดนะครับว่าท้องถิ่นเนี่ย เหมือนเจ้าหน้าที่ ชั้นสอบ เพราะเราโดนตรวจสอบมากแล้วก็โดนตำหนิในการปฏิบัติหน้าที่มาก แต่ด้วยท้องถิ่นนะครับทั้งประเทศไทยมีท้องถิ่นต้อง 8,000 กว่าหน่วย ถ้าเป็นสักประมาณ 1,000 หน่วยก็แค่ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เศษๆนะครับแต่ในส่วนของส่วนกลาง หน่วยมันหน่วยเดียวนะครับเพราะเป็นกระทรวงเดียว มันก็ดูเหมือนเปอร์เซ็นต์ไม่เยอะนะครับแต่มัน 100% เลยนะครับ ดังนั้นนะครับ การรักษาวินัยเป็นเรื่องสำคัญ เราต้องเข้าร่วมประชุมและอบรมพร้อมกันนะครับ ก็ต้องกราบเรียนพวกเรานะครับว่าทำไมกองการเจ้าหน้าที่ถึงเอาวันเสาร์วันอาทิตย์ เพราะว่าเรา ด้วยช่วงนี้การอบรมแทบจะเรียกว่าเราผูกขาด โรงแรมศรีลำดวนนะครับ 7-8 เมื่อกี้ก็ผ่านไปนะครับกองการศึกษาก็มานะครับเดี๋ยวสำนักช่างก็ 17-18 อีกนะครับ งาน เรียกว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ คงต้องผูกขาดโรงแรมศรีลำดวน ฝากพวกเรานะครับ ก็อยากฝากในส่วนของหัวหน้าส่วนราชการด้วยนะครับว่า ในการปฏิบัติหน้าที่ขอให้เราดู เพื่อนร่วมงานของพวกเราด้วยนะครับ บางครั้งนะครับการให้ขวัญกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถ้าเรามองไม่เห็นตัวตนของเขา การจะใช้เขาแต่ละครั้งเนี่ย ถ้าไม่ได้ใจเขาเนี่ยมันลำบากนะครับ สั่งด้วยคำพูดเนี่ยมันจะได้เฉพาะงานแต่มันไม่ได้ใจ แต่ถ้าสั่งด้วยใจวาจาเนี่ยผมว่างานสำเร็จรุ่ล่วงทุกอย่าง ขอบพระคุณในส่วนของ ท่านอาจารย์โกศลฐานะ ไอ้ท่านเกษียณอายุราชการตอนผอ.เขตเลยผมจำไม่ได้ผอ.เขตบ่ครับ ท่านผอ.เขตมัธยมศึกษาที่27นะครับ ท่าน27เรา28นะครับท่านเป็นผอ.เขต มัธยมศึกษาที่28นะครับที่มาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับพวกเรา ขอบพระคุณ ท่านผู้บริหารสถานศึกษาหัวหน้าส่วนราชการและก็ข้าราชการพี่น้องชาวองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ที่ เสียสละเวลานะครับแล้วก็มารับความรู้กับพวกเราในวันนี้นะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับกับผมขอเปิดโครงการฝึกอบรมคุณธรรมจริยธรรม บุคลากรองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษประจำปีพุทธศักราช 2563 ณ บัดนี้ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้น้อยนายอยู่กับท่านผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่ ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการอบรมในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผอ.คะอยากจะทราบว่าการจัดอบรมในครั้งนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปแล้วก็มีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็ต้องขออนุญาตนำเรียนนะคะในเรื่องของการจัดโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมในปีงบประมาณ 2563 ในครั้งนี้ ก็สืบเนื่องว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษของเราเป็นองค์กรขนาดใหญ่
อืม
ที่จะต้องให้การบริการสาธารณะแก่ประชาชนในทุกพื้นที่ของจังหวัดนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญบุคลากรของเราจำเป็นที่จะต้องรู้บทบาทหน้าที่และต้องมีคุณธรรมนะคะมีการตระหนักรู้ถึงความรับผิดชอบต่อภารกิจขององค์กร ในสิ่งเบื้องต้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเสริมสร้าง ให้บุคลากรของเรามีคุณธรรมนะคะคุณธรรมตระหนักรู้ในหน้าที่ของตัวเองคุณธรรมจริยธรรม แล้วการปฏิบัติงานของหน่วยงานของเราเนี่ย จะได้ทราบที่มาที่ไปแล้วก็ในการจัดครั้งนี้เราจะเพิ่มเติมในเรื่องของวินัย ซึ่งข้าราชการของเราน่ะการปฏิบัติงานทุกอย่างจะต้องอยู่ภายใต้ระเบียบแบบแผนของทางราชการ จะต้องอยู่ในระเบียบวินัยที่เขากำหนดไว้และก็ การอบรม จำเป็นที่จะต้องจัดในทุกๆปีเพื่อเสริมสร้างความรู้หรือกระตุ้นจิตสำนึกเพื่อให้เราได้ เสริมสร้างความรู้ในเรื่องของคุณธรรมสอดแทรกเข้าไปในการปฏิบัติงานของทุกสายงานของทุกตำแหน่งค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะประกาศหลักเกณฑ์การบริหารงานบุคคลที่ได้รับความรับผิดชอบอยู่นะคะก็เน้นย้ำให้มีการพัฒนาทุกหลักสูตรเราก็มองว่าการพัฒนาในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมนี่ก็เป็นติ่งหนึ่งนะคะที่ควรให้ความสำคัญ
อืม
ในทุกหน่วยงานราชการ ที่เล็งเห็นความสำคัญในตรงนี้จึง มีการจัดโครงการอบรมในระหว่างวันที่ 12-13 กันยายนในครั้งนี้ค่ะ
อ๋อนั่นคือที่มาที่ไปนะคะที่เราได้จัดเนื่องจากว่ามันจำเป็นต้องจัด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในแต่ละปีต้องควรที่จะจัดใช่ไหมคะ
ควรจะจัดเลยค่ะในเรื่องตรงนี้
<chuckles>
ไม่ว่าจะหน่วยงานไหนนะคะหรือไม่ว่าจะ ทุกระดับชั้น ควรจะให้ความสำคัญในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมในเบื้องต้น ซึ่งมองว่าถ้า บุคคลทุกคนนะคะมีคุณธรรมแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นเป็นลำดับค่ะ
อืมแล้วหัวข้อในการอบรมในครั้งนี้เรามีหัวข้อหลักๆเน้นในเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมคะ
จริงๆทุกท่านก็จะมีอยู่ในตัวตนอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าเรามาเพิ่มเติมซึ่งวงการราชการเนี่ย คำว่าคุณธรรมเนี่ยบางครั้งมันอาจจะจับต้องไม่ได้นะคะแต่ถ้าเราได้มารู้แม้กระทั่งการครองตนนะคะการครองตนของเราเราต้องมาดูตัวของเรา
อืม
การครองตนครองคนเราทำหน้าที่ร่วมกับบุคคลอื่นๆ
อืม
นะคะเราจะประสานสัมพันธ์ซึ่งหลักการประสานในการปฏิบัติงานเนี่ยจะประสบความสำเร็จก็ถือว่าการประสานสำคัญอย่างยิ่ง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นครองตนครองคนแล้วก็ครองงาน
ค่ะ
ก็ทำหน้าที่ในงานของตัวเองตามภารกิจหน้าที่ที่แต่ละคนได้รับมอบนะคะ
อืม
เนี่ยคือที่มาในจุดเริ่มต้น
อือฮึ
แล้วก็ ซึ่งเขาจะสอดแทรกประสบการณ์วิทยากรนะคะจะสอดแทรกประสบการณ์ต่างๆที่เขาเคยทราบมาเพื่อมาถ่ายทอดกับบุคลากรของเรานะคะเป็นการกระตุ้นจิตสำนึกนะคะ
ค่ะ
จิตสำนึกในเบื้องต้น แล้วก็ในช่วงบ่ายเรา มองว่า ในเมื่อเรามาเสริมสร้างอย่างนี้แล้วในช่วงบ่ายเราจะมีพระอาจารย์นะคะท่านจะมาเป็นวิทยากรในช่วงบ่าย
อ๋อ ค่ะ
ก็เป็นลักษณะสนุกสนานนะคะ
ค่ะ
สนุกสนานในวันแรกสำหรับวันที่2เนี่ยเราได้เชิญวิทยากร ที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของระเบียบกฎหมายมาจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะ
อื ม อ๋อค่ะ
ท่านจะมาพูดในเรื่องของวินัยของการเป็นข้าราชการการปฏิบัติตนในหน่วยงานราชการ
ค่ะ
แล้วก็ แนวทางการปฏิบัติหรือข้อหารือหรือกรณีศึกษาในเรื่องของกรณีการดำเนินการ กระทำผิดวินัยนะคะ
อื
เราจะได้ความรู้เต็มๆนะคะในระหว่าง2วันนี้ค่ะคุณน้อยหนาคะ
ม อ๋อ แล้วผู้ที่เข้ารับการอบรมนี่เป็นใครบ้างคะ
ในครั้งนี้นะคะเราเอามาทุกตำแหน่ง ในองค์กรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุคลากรทางการศึกษาครั้งนี้เราเชิญผู้อำนวยการสถานศึกษาเข้ามาร่วมรับฟังนะคะแล้วก็มีข้าราชการลูกจ้างประจำพนักงานจ้างทุกๆคน
อืม อ๋อมีหมดเลย
มีหมดเลยค่ะ
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะแยกแยะได้ว่าควรจะเป็นตำแหน่งไหนนะคะทุกๆคนถ้าเป็นไปได้
อืม
เราอยากจะเอามาทุกคนทุกตำแหน่งเรามาเรียนรู้ด้วยกัน
อืม ค่ะ
จะได้มีความสุขในการปฏิบัติงานในหน่วยงานของเราค่ะ
โอ้ อ๋อคือจุดมุ่งหมายของเราก็คือต้องการที่จะทำงานอย่างมีความสุขนั่นเองใช่ไหม่คะ
ค่ะ ใช จุดเบื้องต้นค่ะ
ค่ะจะได้ไม่เกิดข้อขัดแย้งหรือว่าปฏิบัติผิดๆถูกๆนะคะเป็นแนวทางเดียวกันนะคะในการปฏิบัติค่ะก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะให้ท่านผอได้ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่เชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะก็อย่างที่นำเรียนในเบื้องต้นนะคะสำหรับโครงการครั้งนี้ก็ได้รับความ เห็นชอบนะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษของเรานะคะซึ่งท่านได้เล็งเห็นความสำคัญและให้มีการจัดโครงการดีๆทุกๆปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการอบรม คุณธรรมจริยธรรมกับบุคลากรในสังกัดนะคะ ท่านได้เล็งเห็นว่าเป็นจุดเริ่มต้นหรือเป็นการหล่อหลอมหรือรวมหลักคิดต่างๆนะคะเพื่อให้การปฏิบัติงานรับใช้พี่น้องประชาชนประสบความสำเร็จนะคะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับบรรยากาศของการอบรมโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษท่านผู้ชมจะเห็นว่าเราได้รับ ความกรุณาโดยท่านวิทยากรนะคะที่มาเติมเต็มความรู้ให้กับพวกเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะพระคุณท่านที่ได้มา ให้ความรู้กับพวกเราด้วยนะคะก็ทำให้พวกเรานั้นมีความ คิดริเริ่มสร้างสรรค์แล้วก็เราก็จะรวมกันหลอมรวมจิตใจของเรานะคะให้เป็นหนึ่งเดียวเพื่อที่จะให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษของเรานั้นได้มีการพัฒนาทั้งทางด้านจิตใจด้วยแล้วก็ทางด้านคุณธรรมจริยธรรมด้วยค่ะแต่น่าเสียดายนะคะวันนี้เวลาในรายการอบจ.เพื่อคนท้องถิ่นเวลาหมดแล้วค่ะน้อยหนาและทีมงานฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะรวมถึงผู้เข้าอบรมทุกท่านนะคะลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนสำหรับการติดตามรับชมนะคะท่านสามารถรับชมผ่านทาง SBS Cable TV ทาง YouTube แล้วก็ทางสื่อออนไลน์ของเราได้นะคะวันนี้นะคะทั้ง3คนนะคะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่กับกิจกรรมดีๆในครั้งต่อไปขอบคุณสวัสดีค่ะ